สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนกับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องงานบ้านนะคะหนึ่งนะคะ การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวสองนะคะ จะเป็นเรื่องของการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้สามนะคะ จะเป็นมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และสี่นะคะ การใช้พลังงานและทรัพยากรนะคะ ในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวนั่นเอง การใช้งานของใช้ส่วนตัวนะคะ อย่างถูกวิธี และการทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวเป็นประจำนะคะ เพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัยนะคะ ในงานได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ โดยไม่ต้องซื้อหาใหม่ๆ ไอของใหม่บ่อยๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งของใช้ส่วนตัวนะคะ แต่ละชนิดนะคะ มีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันออกไปดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือแปรงสีฟัน เราจะดูด้วยกันหกอย่างนะคะ วันนี้ก็มีแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า แล้วก็ถุงเท้านะคะ มาอย่างที่สามจะเป็นรองเท้า หวี เครื่องนอนนะคะ แล้วก็แก้วน้ำนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่แปรงสีฟันกันก่อนเลยนะคะ แปรงสีฟันนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดฟันและช่องปากที่ต้องใช้ทุกวัน ถ้าดูแลรักษาไม่ถูกวิธีอาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้นั่นเองนะคะ วิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้งนะคะสอง ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น เพราะว่าแปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ เราจะไม่ นำไปใช้ร่วมกับผู้อื่น หรือว่าเก็บรวมกับของผู้อื่นนะคะ สามนะคะ เปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่นะคะ เมื่อขนแปรงเป็นไงคะ ขนแปรงบาน บาน บานออกจากเดิมนะคะ หรือจะใช้เวลาประมาณ สามเดือนนะคะ เราจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ หรือดูเอาว่าถ้าแปรงมันเริ่มบานเนี่ย เราก็ เปลี่ยนได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีการล้างแปรงสีฟันนะคะ ให้สะอาดนะคะ เราก็ต้อง ล้างให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเก็บนะคะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ วิธีการนะคะ เก็บรักษา ต่อไปนะคะเป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้าแล้วก็ถุงเท้านะคะ หลังใช้งานแล้วนะคะ เราควรผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็ซักอย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า แล้วก็ถุงเท้าเนี่ย หลังเราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราควรซักทำความสะอาด แล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งนะคะ เอ่อ เราจะทำการพับหรือ เอ่อ รีดให้เรียบร้อยก็ได้นะคะ ทำการแยกประเภท เอ่อ ก่อนจัดเก็บเพื่อเพื่อสะดวกนะคะในการหยิบใช้งานนั่นเอง แล้วก็ควรจัดเก็บในที่มิดชิดเพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันพวกฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ต้องนี่วิธีการเดี๋ยวเดี๋ยวในชั่วโมงต่อๆไปเราก็จะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการซักวิธีการดูแลสิ่งของต่างๆนะคะ อ่ะ สำหรับเสื้อผ้านะคะที่มีรอยเปื้อนนะคะ เราควรขจัดรอยเปื้อนก่อนซักนะคะ เสื้อผ้าที่มีการชำรุด เราก็ต้องเป็นไงก่อนคะ เราจะต้องซ่อมแซมก่อนการซักนะคะ ทุกครั้ง ถ้าเกิด ถ้าเกิดผ้ามันขาดหรือมันชำรุดอย่างเงี้ย ถ้าเรานำไปซักก่อนที่จะซ่อมแซมเนี่ย อาจจะทำให้ผ้านั้นฉีกขาดหรือว่าชำรุดเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอย่างที่สามก็คือรองเท้านะคะ รองเท้าแตะ รองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ หลังจากใช้งานนะคะ เราก็ควรดูแลรักษารองเท้าตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเคาะดินหรือว่าฝุ่นละอองออกจากรองเท้าให้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ ทำความสะอาดรองเท้าแต่ละประเภทดังนี้ค่ะ มาดูกันที่รองเท้าแตะก่อนนะคะ รองเท้าแตะนะคะ เราจะล้างให้สะอาดและนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ถ้าสกปรกมากนะคะ ใช้แปรงพลาสติกขัดถูสิ่งสกปรกออกให้สะอาดนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นรองเท้า รองเท้าหนังนะคะ รองเท้าหนังนะคะ เราจะขัดถูด้วยครีมขัดรองเท้าหรือว่าน้ำยาขัดรองเท้านั่นเองนะคะ ส่วนรองเท้าผ้าใบนะคะ เราจะซักด้วยน้ำเปล่าผสมกับผงซักฟอกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นนำไปผึ่งแดดหรือไปตากแดดให้แห้งนั่นเองนะคะ วิธีการจัดเก็บรองเท้านะคะ เราก็จะจัดเก็บเป็นคู่ๆในชั้นวางรองเท้า เก็บในตู้รองเท้าหรือว่าในบริเวณที่เก็บรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหวีนะคะ หวีนะคะไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวเนาะ เพราะอาจจะติดอะไรได้อ่าอาจจะติดเหานะคะ หรือว่าเชื้อรา หรือว่ารังแคจากผู้อื่นได้นะคะ การดูแลรักษานะคะทำได้โดยดึงเส้นผมออกจากหวีทุกครั้งที่หวีผมเสร็จนะคะ ล้างทำความสะอาดหวีสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยแช่หวีนะคะในน้ำสบู่นะคะ หรือว่าน้ำอุ่นผสมน้ำยาสระผมนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราก็จะใช้แปรงสีฟันนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มาขจัดคราบนะคะ ขัดคราบสิ่งสกปรกออกจากหวีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะล้างหวีด้วยน้ำสะอาด เช็ดหรือว่าตากให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้นั่นเองนะ ก็คือเครื่องนอนนะคะ เครื่องนอนเนี่ยเราควรนำไปผึ่งแดดทุกสัปดาห์นะคะ อย่างน้อยนะคะ ครั้งละ สามสิบ นาที แล้วก็ซักทำความสะอาดผ้าปูที่นอนปลอกหมอนมุ้งผ้าห่มนะคะ อย่างน้อยเดือนละสองครั้งนะคะ หรือว่า เอ่อ สองสัปดาห์ สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเดือนหนึ่งทำสองครั้งนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันพวกไรฝุ่นนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้นั่นเองนะคะ ซึ่งการนำผ้าห่มนะคะ แล้วก็หมอนไปผึ่งแดดนะคะ บ่อยๆนะคะ จะทำให้สุขภาพนะคะ สุขอนามัยนะคะ สุขภาพอนามัยนะคะ ของเราดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอย่างที่หกก็คือแก้วน้ำนะ แก้วน้ำหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด คว่ำให้แห้งสนิทก่อนนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราล้างแล้วเราอยากจะใช้เลยก็สามารถนำผ้าแห้งๆนะคะ มาเช็ดให้มันแห้งก่อนนะคะ ถึงจะนำไปใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนเลือกวิธีการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวมาหนึ่งอย่างแล้วจดบันทึกลงในสมุดพร้อมวาดภาพระบายสีประกอบให้สวยงามนะคะ หวังว่าวันนี้จะไม่ยากไปนะคะ นักเรียนน่าจะทำได้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้จากกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ